มามากินข้าว
เป็นหยังคือมักแท้บักตำส้มนั่นน่ะ
โอ้ยของแซ่บ ของแซ่บบ้านเฮา
กินแต่น้อยเท่าใหญ่บ่เบื่อติ
บ่
โอ้ย
คนบ้านเฮากินจังซี่ละเนี่ยเห็นบ่ ขนมเส้นเนี่ย
พุ่นน่ะลองดูสาวอองซั่นติ
ดูนะ เอ้ยกินมือมันยังแซ่บ
บ่ ไก่ก็มีพุ่นน่ะ โอ้ย
อืม แซ่บ
อืม กินผู้เดียวติ
เออเมียเมียนางเฝ้าซื่อเนาะอืมผักเกษตรเศษน้ำ
โอ้ เดี๋ยวน้ำ
อืม
มาได้ไสล่ะ อยู่ในเมืองจะมีเกษตรน้ำ
น้ำท่วม
เอาเกษตรน้ำ
น้ำท่วม มาเอาน้ำท่วม
เอาแม่นบ่ เอาเขาเอิ้นเกษตรน้ำ
อืม
นี่มันสิน้ำหม้องใด
เศษน้ำ เออน้ำงาม อ่อนพร้อม
อืม นี่มันน้ำหม้องใดถามเจ้าสิ
มีแซ่บตัวมี
เออ
ไม่คงไม่ขาดแถวมาหลายอย่าง
โอ้เกษตรบกเลยเนี่ยเอิ้นน่ะ
อืม ใส่ซ้อนครับ
อ๋อใส่ซ้อนก็เป็นว่าได้ใส่แต่มือ
มา
โอ้ยมันน่ะมักหลายเนาะ พุ่นน่ะนี่ก็กินได้เป็นหยังไก่พุ่นน่ะ ลูกแต่ไก่
ของแซ่บอีสาน
อืม อืม
พ่อแม่พากินจังซี่เลยเว้ย
เด้
บ้านเราเวลาไปให้ไปนายามเที่ยงอะตำบักหุ่ง
แม่นบ่
เทใส่ถาดโป๊ะปะ แล้วเลย
บ้านฉัน
ข้าวเหนียวก็ปั้นปั้นปั้น
เออ บ้านฉัน
แดดร้อนๆเฮ็ดเวียกเมื่อยๆบ่มีหยัง
อืมบ้านฉันลาวข้าวเจ้าบ่แม่นลาวข้าวเหนียวบ้านเจ้าเด้
อืม อืมมามาซิม
อืมเดี๋ยว
แซ่บคือหยังนี่ เว้ย อุ้ยบักกอกความเนี่ย
โอ้ใส่บักกอกนำติ
อืม
กอกคือมียามนี่
บักกอกข้างใต้มันออกยามนี่แหละ
บ่
ไปปีนเรา
เป็นไปเป็นอยู่ตลาด
กินตลาดสด <laughs> มีปูพร้อม
เออ ปูมันมัน
ปูปลาร้าว่าซั่น
เออ
ปูนี่ก็แซ่บนี่บ่แม่นปูเค็ม กินเข้าไปยังไง
อืมโอ้ย
อืม โอ้ยใหญ่ครับ ถึงมือเด้อ ถึงมือบ่
อืม ต้องซ่อนทั้งมือล่ะ
อืม
ผสมผสานกันไปเอา
ผักก็หลาย โหระพานี่ก็แซ่บเด้นี่
แล้วป้าจะบอกว่าปลูกเองอีก
โหระพา โอ้ยอยู่ในกระถางเต็มอยู่หน้าบ้าน
โอ้ยแม่นบ่
เอาดอกแห้ง
มลภาวะตลาด
ดอกแห้งๆมันไปหว่าน กินกับส้มตำมันเข้ากันเนี่ย
เด้
เนี่ยเนี่ย
เออ
ลองเบิ่งเด้อเป็นยาพร้อม
เออ เออ
แก้ท้องอืด อืมมันแซ่บครับแซ่บ